สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ขั้นตอนในการแจ้งความเราก็มาแจ้งความรักษาสิทธิของเราดำเนินคดีหลายช่อง ตอนนี้มีทั้งหมด 3 ช่อง ผมให้ทีมงานทนายผมดำเนินคดี 3 ช่องเลย วันนี้แจ้งความทั้งหมด 3 ช่อง เผยแพร่ภาพผม โดยไม่ได้รับอนุญาต เราต้องทำให้เขารู้ว่า ผมไม่อยากให้ใครมายุ่งกับผมกับลุง ต้องควรอยู่ในขอบเขตไหมล่ะ ว่ากันไปตามกฎหมาย ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูก เคสนี้น่ะ ผมจะทำเป็นกรณีตัวอย่าง ให้กับบุคลากรทั้ง 3 คนนี้ว่าสิ่งที่คุณทำน่ะ มันผิดนะ อย่าไปทำนะ กฎหมายตัวใหม่ออกมา คุณควรศึกษาให้ดี คุณรับทราบแล้วหรือยัง ผมจะไปถ่ายใครต้องขอ อนุญาตก่อน #เซฟลุงพล ในเมื่อสื่อเข้าแจ้งลุง เราก็แจ้งสื่อ เราเจอกันทั้งปีอะ ผมพร้อมที่จะเดินทางไปศาลช่วงนี้น่ะมีแต่เรื่องราว ขอขอบคุณทีมงานทนายด้วย ขอบคุณร้อยเวรที่รับเรื่องนี้ด้วย เราก็รอดูต้องใช้เวลา ไม่ใช่ว่าแจ้งปุ๊บได้ปั๊บเลย มันต้องสอบปากคำเพื่อตั้งข้อกล่าวหาเขา ร้อยเวรต้องเรียกมาสอบปากคำตั้งข้อกล่าวหา ส่วนเขาจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ ทางร้อยเวรจะส่งถึงอัยการเอง เขามีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเขา มีสิทธิ์จะจ้างทนาย สิทธิของเราคือตั้งข้อกล่าวหา เพราะว่าเราเป็นผู้เสียหาย เขาจะผิดหรือไม่ผิด เราก็ไปสู้กันในศาล ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ผมก็มาดำเนินคดีกับสื่อสื่อหนึ่งที่เอาภาพผมไปเผยแพร่ หลักฐานมีชี้ชัดว่ามาจากกล้องหน้ารถคุณ ระหว่างเกิดเหตุ มีรถคุณจอดตรงนั้น เราก็มีหลักฐาน กล้องวงจรปิด ในบริเวณพื้นที่เกิดเหตุตรงนั้น เอามามอบให้กับท่านร้อยเวร ทนายกำลังคุยอยู่ คุยถึงข้อกฎหมายต่างๆ ที่จะดำเนินคดีกับคนนี้ว่าทำเรื่องส่งเข้าไปอัยการ จะส่งฟ้องไหม คนอย่างผมคุยง่ายครับ ในเคสนี้ผมอยากให้เขาเป็นกลาง ในกรณีที่ผมแจ้งความ อยากให้เขาเป็นกลาง อยากให้ทำข่าวตรงไปตรงมา ไม่อยากให้ทำข่าวบิดเบือน เอ็นเอียง ที่ผ่านมาน่ะ สังคมประชาชนก็รู้ว่าบุคคลคนนี้ที่ทำข่าวอยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะบิดเบือน แตกต่างจากความเป็นจริง ขอบคุณร้อยเวรที่นี่ที่รับเรื่องให้ความเป็นธรรมกับผม รอติดตามดูกันในเคสนี้ เราก็จะต้องดำเนินคดีบ้าง ผมมีเวลาให้คุณทั้งปี ขึ้นโรงขึ้นศาล ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ถ้าเราไม่ผิด คนอย่างผมผิดขอโทษก็จบ ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูก ในเคสนี้ ทำให้เราเสียชื่อเสียง ทำให้เราวุ่นวาย ทำให้ธุรกิจเราเสียหาย คุณเอาไปลงโซเชียล ส่งให้ช่องนั้นช่องนี้เล่น ถ้าคุณไม่ลงแก้ข่าวให้เรา เราจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เพราะ แค่นั้นน่ะ เราจะต้องรักษา สิทธิของเรา พยานหลักฐานเรามี ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube กฤษพลเดชวิสัย ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมจะพูดถึงข่าวโดยเฉพาะสื่อกระแสหลัก ผมจะชนกับสื่อกระแสหลักทุกช่องที่นำเสนอข่าวบิดเบือน หลายคนถามไม่กลัวเหรอ พวกนั้นน่ะจะต้องกลัวผมมากกว่า ตอนแรกน่ะดูช่องอมรินทร์ก่อน ผม อยากฝากบอกคุณพุทธว่า บอกทีมงานทุบโต๊ะข่าวให้พิธีกรทำการบ้านให้เยอะหน่อย อย่างที่ทุบโต๊ะข่าวนำเสนอข่าวลุงพลไป มีปัญหาเรื่อง มีปากมีเสียงกันระหว่างทีมลุงพลกับยูทูบเบอร์คนหนึ่ง ระหว่างที่นำเสนอก็เล่าเรื่องไป พอฟังไปฟังมาเอ่ยชื่อยูทูบเบอร์คนนั้น ตอนแรกบอกมีผู้ชายคนหนึ่ง คุณต้องรู้จักกับยูทูบเบอร์ทั้งหมด ปรากฏว่าเขาก็ไลฟ์ แล้วก็มีเสียงเอะอะโวยวาย นักข่าวไม่เห็นเหรอ คุณไม่อยู่ตรงนั้นเหรอ แล้วที่เล่าเป็นตุเป็นตะ แต่เห็นลุงพลแวบหนึ่ง ความจริงต้องเห็นว่าลุงพลทำอะไรอยู่ หรือไม่ก็ถามยูทูบเบอร์คนอื่น สิ่งที่อยู่ในนั้นตอนแรกบอกไม่รู้ ตอนหลังเรียกพี่ซะงั้น นี่คือความย้อนแย้งของการนำเสนอข่าว วันนี้ผมขอประณามอีกช่องหนึ่ง เสนอ Fake News เลยนะ เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ ใครๆก็รู้ มันไม่มีอะไรกระทบกระทั่งเลย แต่ไปพาดหัว แล้วไปเอ่ยคำของทนายเกิดผลด้วย โพสต์แบบนี้ใช้ไม่ได้นะ เขาเรียกว่านั่งเทียนคนดัง โดยโพสต์ว่าจำเลยคนดังแห่งบ้านกกอกคดีน้องชมพู่ และ ลูกน้องรุมทำร้ายยูทูบเบอร์ที่ไปเกาะติดการเคลื่อนย้ายรูปปั้นพญานาค ตามคำสั่งของศาลมุกดาหาร คุณเขียนแบบนี้ได้ไง คุณตื่นได้แล้วนะ อย่าลืมอุดมการณ์ของคุณสิ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ผมปรึกษาทีมงานทนาย ในกรณีที่เกิดเหตุขึ้นเมื่อวานนี้ ผมฝากถึงสื่อหนึ่ง ที่เอาภาพผมกล้องหน้ารถ คุณส่งไปให้นักข่าวออกทำให้ผมน่ะเสียหายเสียชื่อเสียง เป็นภาพทะเลาะวิวาท คุณได้รับอนุญาตจากผมหรือยัง คงไม่ต้องบอกว่าสื่อไหน ถ้าคุณจะแจ้งความลุงพลทั้งที่ ในการที่คุณ จะไปแจ้งความมันไม่เป็นความจริง เป็นการแจ้งความเท็จหรือเปล่า พยานบุคคลเรามี คุณตั้งข้อกล่าวหากับลุงพล ผมก็จะตั้งข้อกล่าวหากับคุณ ผมเตือนคุณแล้วนะ ผมได้มาปรึกษาทีมงานทนายแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลุงเขาไม่ได้ผลักอกคุณนะ แต่ แค่ขอให้คุณกลับไป ขออย่าถ่าย คุณมีหลักฐานตรงไหน ที่ลุงผลักอกคุณ คุณไปแจ้งความทำให้ลุงเสียหาย ระวังคุณจะถูกแจ้งความกลับ ถ้าคุณยังไม่ยุติเรื่องเลวร้าย ผมนี่แหละจะดำเนินคดีกับคุณ โดยการที่คุณเอาภาพผมไปให้สื่อมวลชนหลายช่อง ทำให้ผมเสียชื่อเสียง ทำให้ผมเสียหาย มันมีภาพหน้ารถ คุณใช่ไหม มันเช็คไม่ยากครับ ในการทำงานของเจ้าหน้าที่ ถ้าคุณยังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้ คุณจะไปแจ้งความก็ไปแจ้งเป็นสิทธิของคุณ แต่เอาความจริงสิ คุณทำสื่อบอกอยู่ตรงกลาง ผม จะให้ทีมงานทนายทำหนังสือร้องเรียนไปที่สื่อของคุณ ช่องของคุณ และปลดคุณออกจากพื้นที่ตรงนี้ ไม่อนุญาตให้คุณอยู่ในพื้นที่นี้ ผมและทีมงานทนายจะเดินทางไปที่ สื่อของคุณ ถ้าคุณยังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube คุณกฤษพลเดชวิสัยได้พูดไว้ดังนี้ครับ เมื่อวานนี้มีข่าวสะเทือนวงการยูทูบเบอร์แห่งบ้านกกอก เป็นข่าวโด่งดังจนสื่อหลักนำไปเสนอ จริงๆแล้วน่ะ สื่อหลักวนเวียนอยู่ แล้วส่งให้บก.ข่าวให้นำเสนอ ปกติธรรมดามีการสัมภาษณ์ผู้ที่ไปแจ้งความกับตำรวจว่าตัวเองนั้นถูกทำร้าย เรื่องนี้ผมได้พูดคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์คล้ายๆที่ช่องอื่นๆนำเสนอแต่ไม่ได้เสนอครบถ้วน ที่ช่องดังหนึ่งนำไปออกเห็นเหตุการณ์หนึ่งน่ะมียูทูบเบอร์คนหนึ่งไลฟ์สด อยู่ที่องค์ปู่ปริจิตรบริเวณนั้นทางลุงพล เอาสแลมคลุมเอาไว้ อยู่น่ะจะทำการย้าย ขอร้องว่าไม่ให้ยูทูบเบอร์ทั้งหลายถ่าย คนคนนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วย ไปถ่ายไลฟ์สดไม่ได้ถ่ายไปที่องค์ปู่ แต่เขาไลฟ์สดพูดเป็นสิทธิของเขา ขอไม่ก้าวล่วงแต่ระหว่างไลฟ์สดน่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งขอร้องไม่ให้ ไลฟ์สด ผมเข้าใจทนายความฟังด้วยนะครับว่าบริบทของคนบ้านๆมีกติกาในหมู่บ้านเป็นทุกหมู่บ้านไม่อยากให้มีการถ่ายเป็นกติกาของเขา หลังจากนั้นน่ะผู้หญิงก็กลับมาผู้ชายก็เข้าไปแทนก็พูดดีอยู่ ขอร้องไม่ให้ถ่ายแต่ทางยูทูบเบอร์เสียงแข็งจะถ่าย ก็เสียงดังลุงพลก็มา ยกมือไหว้ขอร้องไม่ให้ถ่ายพูดตามประสาแกไม่ได้รุนแรงลุงพลเห็นมีการทะเลาะ เสียงดังเลยจะมาห้ามขอร้องไม่ให้ถ่ายเรื่องเป็นแค่นั้นน่ะสิ่งที่ข่าวต้องทำคือ เมื่อไปสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์คนที่ไปแจ้งความแล้วควรไปสัมภาษณ์ น้องอีกคนที่มีปากเสียงกันด้วยทำไมถึงห้ามไม่ให้ถ่ายลุงพลบอกว่าตอนที่จะรื้อน่ะ ต้องปีนขึ้นไปเลื่อยตัดเป็นท่อนๆเท้าต้องเหยียบที่องค์พญานาคไม่สวยงามกระทบกระเทือนใจผู้ที่นับถือศรัทธาองค์ปู่ปริจิตร